สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบดึกนะคะ วันนี้ เลิกงานตี 2ค่ะทุกคนหิวมาก ก็เลย จวดมาตำส้มตำนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันค่ะ จวดกินส้มตำ ส้มตำหมูยอ กินคนเดียว กินหมดด้วย วันนี้เลิกงานตี 2ได้งาน4รอบค่ะทุกคน วันนี้เงียบ งาน4รอบ หมอ4คน วันนี้อาราไบเคาน์เตอร์มาเฝ้าร้านให้ก็จะได้ปิดเร็วหน่อย ตี 1:30 ตี 1เนี้ยแกก็จะให้เลิกละแล้วแกก็รีบกลับบ้านเหมือนกัน ฮัลโหลทักทายรอบดึกค่ะตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ ตี 2:30เลิกงานตี 2กลับมารีบตำส้มตำ หิวมากเลยค่ะ กินมาม่าไปตอน กินไปมาม่าไปตอน ทุ่ม 1หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน หน้ามืดจัง อาบน้ำมาจากที่ทำงานแล้วก็จะเร็วหน่อยมาถึงก็คือ มีอะไรกินก็กินหรือไม่งั้นก็ตำส้มตำมาม่า ถ้าแบบว่า เงียบๆอย่างเงี้ย สัก5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี้ยลูกค้าเงียบๆดูท่าแล้วยังไม่ถึงคิวทำงานเรา ดูท่าแล้วจะรอเวลาเลิกงาน ก็จะไปชิ่งอาบน้ำก่อนเลย อาบน้ำแล้วเราก็รอเวลาเลิกงานแต่เผอิญ ก็ได้ทำงานอยู่ดีค่ะ เผ็ด ใส่พริกแค่3 เม็ดเองนะทุกคน มะเขือเทศก็หมดละ เน่าก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อมะเขือเทศใหม่ ว่าจะเล่าให้ฟังใช่ไหมว่า เรื่องหมอที่ร้าน กินก่อนหิว ร้านเนี้ย เป็นร้านที่ บุพเพสันนิวาสมาก เพราะว่าอะไร ตอนแรกจะไปอยู่กับ พี่อีกคนหนึ่งที่อยู่โซล ก็คือเขาบอกว่าหมอร้านเขาว่างมาได้เลย แล้วไปทำงานกับเขาใช่ไหม เราก็ดีใจใจชื้นแล้วว่าเรา มาทำงาน แล้วเราจะมีที่ลงใช่ไหม เรามาถึงบินมาถึงปุ๊บ วันเดียวกันที่พี่เขาไปรับเราพอดี พี่เขาเป็นคนไปรับ ไม่ พี่เขาไม่ได้ไปรับ เรามาเองด้วย เรานั่งรถไฟมาที่โรงแรมเอง แล้วก็มาเจอพี่เขาอีกวันถัดไป มันที่นึกนานเพราะว่ามันปีกว่าแล้วเนาะ แล้วพี่เขาบอกว่าเจ้านายไปเอาคนอื่นมาแล้ว ก็คือสรุปร้านพี่เขาไม่ว่าง แล้วคืนนั้นเอง คิดหนักเลยค่ะ ก็เลยติดต่อเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าที่เคย อยู่ร้านเดียวกัน รอบก่อนหน้านั้น ซึ่งไม่เคยติดต่อกันเลยนะ แต่เราทำไงได้เราก็ต้องติดต่อเขาว่า เราถามเขาว่ามีที่ให้เราลงไหมอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้มาอยู่ร้านเดียวกันกับเขา ก็เป็นร้านนี้แหละ ซึ่งร้านเก่าที่เราเคยอยู่ด้วยกันน่ะ คือ โดนตม.ขึ้น แล้วก็แตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง บางคนก็โดนจับ คนที่ยังไม่โดนจับก็คือกระจัดกระจายแยกย้ายไปอยู่คนละทิศละทาง แต่เขาก็ติดต่อกันนะ เขาติดต่อกันตลอดแหละ มีเราเนี่ยแหละไม่เคยติดต่อใคร แล้วอยู่ๆเราจะมาแล้วก็จะติดต่อเขา เขาก็คุยดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็นับถือเขาเป็นพี่เนาะ คือเขาก็อายุเยอะกว่าเรามาก เราก็นับถือเขาเคารพเขาก็คือไปใจเขา เขาบอกว่าดีก็คือดี เดี๋ยวพอเรามาอยู่ปุ๊บ ก็มีพี่คนหนึ่งก็คือยุแยงตะแคงรั่วว่าทำไมเราไม่ไปอยู่ร้านนั้น ทำไมเราไม่ไปอยู่ร้านนี้ ทำไมต้องมาอยู่ร้านนี้ ร้านนี้งานหนักนู่นนี่นั่น ความหนักของคนไม่เท่ากันพูดตลอด จะอยู่ได้เหรอนู่นเนี่ย พี่เขาด้วยความที่ว่า ช่วงนั้นอะ ช่วงก่อนจะสิ้นปีพอดี ไม่ปลายปี ช่วงก่อนถึงเทศกาลชูชกที่ตม.กวดหนักๆอะ แล้วงานนั้นเป็นหน้าร้อนพอดีร้อนมากแล้วก็ ลูกค้าเยอะแล้วพวกพี่เขาไม่ได้พักกันเลยหมอก็น้อย เขาก็เลยเชียร์ให้เรามาอยู่ที่นี่ไงเรื่องของเรื่อง แต่เขาก็ได้ค่าหัวนะ เขาได้ค่าหัวจากบอส ซึ่งเราไม่รู้เรื่องนะตอนแรก เรารู้ตอนหลัง แล้วเราก็ถูกกันดีนะประมาณ2 เดือน เข้าเดือนที่3มีเรื่องก่อน แล้วเราก็พักกันที่ร้านด้วยตอนนั้น อพาร์ตเตอร์ อพาร์ตเตอร์ก็มีให้อยู่แต่เราไม่อยู่มัน คนที่อยู่ร่วมห้องด้วยเขาสกปรก แล้วก็เสียงดังไม่เกรงใจกัน เราก็เลยมาอยู่ที่ร้านกับพี่ที่แนะนำเรามาแล้วก็พี่เขาแนะนำเราเอาเรามาแล้วก็เอาเพื่อนอีกคนนึงมาก็คือเหมือนเรากับคนนั้นเป็นน้องใหม่กันมา2คนพร้อมกัน ซึ่ง พี่คนนี้ก็ได้ค่าหัวทั้ง2คน อยู่ไปอยู่มาเริ่มเข้าเดือนที่2เราเริ่มมีช้อยส์มากขึ้น แล้วด้วยนิสัยส่วนตัวของพี่เขาก็คือเขามีแฟนเกาหลีแล้วเขามีแฟนเกาหลีใช่ไหมแล้วเขาก็จะ ชอบ หยุดแบบ หาเรื่องหาราวหยุดวันที่เขาห้ามหยุดก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาห้ามหยุด นอกนั้นวันธรรมดาคือเธออยากหยุดกันวันไหนเธอเคลียร์กับเพื่อนเอาเองเธอจะหยุดกี่วันบอสไม่เคยว่านะหยุดติดกันกี่วันก็ช่าง แต่เคลียร์กับเพื่อนให้ได้ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณต้องมาทำงาน แล้วพี่เขาชอบมีเรื่องที่หยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะต้องมีเรื่อง มาขาดลามาสายอย่างเงี้ย บอสก็หมายหัวไว้อยู่แล้วแล้วยิ่งมีเรื่อง ลูกค้า ลูกค้าเยอะแล้วพี่เขาเหนื่อย พี่เขาเหนื่อยคือเราไม่เหนื่อยเรา3 เดือนแรกเราไม่เหนื่อยเลยไม่เคยบ่นไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยล้าอะไรเลยแต่พอเข้า พ้น3 เดือนไปเลยแขนเรารู้ตัวว่าเราเหนื่อยล้ามาก2 เดือนเราไม่หยุดเลยนะเราทำงานมาใหม่ๆ2 เดือนไม่หยุดเลย แล้วพี่เขาบอกว่าใช่สิเธอเพิ่งมาเธอมีแรงเธอมีไฟแต่พวกพี่ทำมาลากยาวมา 6-7 เดือนแล้วพวกพี่แทบไม่ได้พักกันเลยนู่นนี่นั่นลูกค้าก็เยอะอะไรเงี้ยเวลาจะกินข้าวยังไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็บ่นให้เราเขาก็พูด พอเราเริ่มมีช้อยเอยอะไรเอยความอิจฉาริษยามันเริ่มเกิดขึ้นไง ปากบอกว่าไม่อิจฉาแต่พอลูกค้าช้อยก็ไปหาว่า ไปโวยวายว่าช้อยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอสช้อยให้ไหมอะไรเงี้ยเห็นว่าเป็นแต่คือพอหมอใหม่เขาจะขายหมอใหม่อยู่แล้วใน1เดือนแรกคือหมอใหม่จะขายดีเพราะว่าบอสจะแนะนำว่ามีหมอใหม่ แล้วหลังจากเดือนที่2มานั่นคือฝีมือของเราคือลูกค้าจะกลับมาช้อยถูกไหมคะ คือเข้าไปแรกๆ2อาทิตย์แรกเนี่ยบอสจะอัดงานให้คือแนะนำว่ามีหมอใหม่หมอใหม่หมอใหม่ จะเข้าอาทิตย์ที่3 4หรือเข้าเดือนที่2เนี่ยจะเป็นฝีมือของเราล้วนๆว่าลูกค้าจะติดเราไหม นี่คือการสร้างลูกค้าของเราเองนะคะ แล้วทีเนี้ย ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นการพูดกระแทกแดกดันกระแนะกระแหนเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ย มันก็มีเรื่อง เข้าใจผิดกัน เรื่องที่ไม่เข้าใจกัน พอ เรารู้ตัวว่าเขามีความอิจฉาเกิดขึ้น แม้กระทั่งคนที่อยู่ก่อนเราก็ตามเขาจะเป็นคนที่อ้วนเตี้ยแล้วเขาไม่ค่อยได้งานไม่ค่อยได้เงินแล้วเราเพิ่งมาใหม่เราก็ในความคิดของเราเราจะอยู่แบบ เตรียมตัวสงบเสงี่ยมเตรียมตัว ไม่พูดเรื่องเงินไม่พูดเรื่องทิปไม่พูดเรื่องลูกค้าไม่พูดเรื่องอะไรไม่อะไรทั้งสิ้นเราจะเงียบ แต่เราไม่มีอะไรนะเราจะไม่คุยเรื่องงาน ซึ่งทีเนี้ยพอลับหลังเราพี่คนที่พาเรามา เขา ว่าเราหยิ่ง เนี่ยนิสัยมันเริ่มออกแล้ว มันหยิ่ง มันจองหองมันไม่คุยกับใครหรอกได้เงินเยอะก็ไม่คุยกับใครหรอกเขารวยอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ เราก็เลยเคลียร์ใจกัน คือถ้า เราเป็นคนที่ ถ้าพูดไม่ใช่แล้วเข้าหูเราเราจะเคลียร์เลยเราบอกพี่ที่หนูไม่คุยกับพี่อะ หนูไม่ได้มีอะไรกับพี่นะหนูไม่ได้โกรธพี่ คือหนูก็รักเคารพพี่เหมือนเดิมแต่หนูไม่อยากคุยเรื่องเงินหนูไม่คุยเรื่องเงินเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้เงินน่ะเขาจะรู้สึกยังไงถูกไหม คนที่ลูกค้าไม่ช้อยคนที่ ไม่ได้ทิป ไม่ได้ทิปอะเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเรามาคุยอะซึ่งพี่เขาเป็นคนที่ขี้คุยไง ได้เงินไม่ได้เงินไม่รู้กูขี้คุยถมเพื่อนไว้ก่อนอารมณ์นั้นเขาจะคุยกันแต่เรื่องเงินเรื่องทิปเรื่องลูกค้าแต่เราไม่คุย จนทุกวันนี้เราก็ไม่คุยได้กี่บาทไม่มีใครรู้ได้ทิปไหมนวดผู้หญิงหรือนวดผู้ชายไม่มีใครรู้ จน มันจะมีตัวเด่นอยู่ คนหนึ่งที่ร้านซึ่งเชื่อกันเขาพูดตลอดว่าคนนี้จะเป็นตัวเด่นของร้านนี้เขาจะได้งานเยอะที่สุดลูกค้าใช้เยอะที่สุดทิปเยอะที่สุด แล้วทีเนี้ยจนคนนั้นเขาจะ แอบออกไปดูว่าเรานวดใคร เราไม่รู้นะเราไม่เคยสังเกต ทุกครั้งที่เรานวดเสร็จเราเข้าห้อง อีกคนเนี้ยจะต้องออกไปกดน้ำข้างนอกจะต้องไปดูว่าลูกค้าคือใคร แล้วจำได้ไหมว่าพี่คนที่พาเรามาจะพาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเป็นน้องใหม่2คนนี้อีกคนเนี้ยก็จะ สังเกตละ เฮ้ยมึง รู้ไหม ว่า เขาอะออกไปดูมึงเขาสังเกตด้วยซ้ำว่ามึงอะใช้จริงไหม ว่ามึงอะนวดใครมึงได้เงินเท่าไหร่เขาเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มสังเกตมันก็จริง แต่คนนี้ไม่มีอะไรนะ มันจะแอบคิดของมันน่ะมันจะสังเกตมันจะจำลูกค้าทุกคนมันจะรู้แม้กระทั่งเห็นแค่รองเท้ามันรู้ว่าลูกค้าคนนี้แบบให้ทิปไหมให้ทิปเท่าไหร่มันรู้อะไรเงี้ยเพราะมันอยู่มา 2-3 ปีแล้ว แล้วทีเนี้ย กับเรากับมันคนที่ไปสังเกตลูกค้าเรานะเราก็ไม่ได้มีอะไรกับมันนะทุกวันนี้เราก็ ไม่คุยเรื่องงานแต่คุยได้ทุกเรื่อง คุยได้ทุกเรื่องเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากันแต่เขาจะเป็นคนผู้หญิงที่ตัวเล็ก เล็กๆผอมๆ คนเกาหลีชอบเล็กๆผอมๆแต่เราจะเป็นไซส์นางแบบไซส์ตัวสูงรูปร่างท้วม ต่อเมื่อกี้ pause ไว้ <coughs> ก็คือ จนทุกวันเนี้ยพี่คนนั้นเขาไป fighting กับบอส เขามีเรื่องกับบอสคือเขาลางาน พี่คนที่พาเรามานะเขาลางานแบบหยุดงานในวันที่ห้ามหยุดแล้วบอสก็โกรธมากแล้วกลับมาบอสก็บอกหักเงินเดือนแล้วช่วงนั้นเขารู้สึกเขาเหนื่อยแล้วเขาก็ มีเรื่องแบบชักอารมณ์ใส่บอสเวลาบอสอัดงานให้ เวลาบอสอัดงานลูกค้าเยอะๆติดๆกันบอสจะเอาลูกค้ามานอนรอนอนรอแล้วคนที่ทำงานเหนื่อย ก็บางคนไม่ได้ตังค์ก็ยิ่งเหนื่อย แต่ทีนี้ก็คือ ก็เราก็ไม่ได้มีอาการสีหน้านะแต่คนอื่นเขามีอาการเขาจะเหวี่ยงวีนใส่บอสแล้วบอสก็ไม่ชอบใจบอสก็เลยเรียกปรับพฤติกรรมแล้ว1รอบ2รอบแล้วทีเนี้ยพอรอบสุดท้ายก็คือมีเรื่องที่ขาดงานด้วยบอสก็โกรธหักเงินไม่จ่ายเงิน นู่นนี่นั่นเขาก็โกรธมากเขาเอาผัวเขามาทะเลาะกับบอสอีกบอสก็เลยไล่เขาออก สรุป เขาไม่ได้ออกเพราะเราเขาออกเพราะเขามีปัญหากับบอสเอง นะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็งานหนักเกินไปก็อยู่ไม่ได้ก็ ขาดงาน2รอบรอบที่3บอสก็เลยให้ออกเพราะว่า เขาทำงานหนัก เขาบ่นแล้วเขาก็บอกเขาก็ลางานขาดงานไปเลยว่า ถ้าเขาเหนื่อย เขาลาไม่ให้ลาอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย ทุกวันเนี้ย ก็จะมี คนเก่า คนใหม่มา2คน แล้วก็มีคนเก่าที่อยู่ก่อนหน้านั้น ก็คือคนที่บอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันแล้วผอมแล้ว ส่วนอีกคนนึงคือคนที่อยู่มานาน แต่ว่าที่ว่าไม่ได้ตังค์ที่อ้วนๆเตี้ยๆอ้วนๆดำๆ แล้วก็มีอายุ เขาจะพากับพาเธอด้วยกัน2คนนั้นนะคะ เขาก็จะซีกันนู่นนี่นั่น เขาจะพูดข่มเราตลอดว่าเพื่อนของเขาก็คือคนที่ผอมเนี่ย คนที่ผอมที่รุ่นเดียวกันเนี่ย อีผอมเนี่ย เรียกอีผอมมานะ เรียกอีผอมเนี่ยว่า ไอ้ผอมเนี่ยว่า เขาจะคุยถมทับถมเราตลอด พูดแดกเราตลอดว่า ไม่มีใครได้เงินเยอะเท่าคนนี้ คนนั้นอะ ถ้าไม่มีใครได้เงินเยอะเท่าคนนี้แล้วล่ะ เนี่ย ตัวท็อปของร้าน ได้ choice เยอะ ลูกค้ามันมา choice มันทีให้ทิปมันเยอะมาก เดือนหนึ่งมันได้เยอะมาก นู่นนี่นั่น ขอไม่พูดเรื่องตัวเงินนะทุกคน เพราะว่า เราพูดทำไมเยอะก็คือเยอะ เยอะมาก มีใครเท่าเขาหรอก นู่นนี่นั่น แล้วซึ่งสองคนนี้ก็จะไม่ถูกกันกับคนที่พาเรามาด้วย ก็คือถูกกันบ้างไม่ถูกกันบ้าง ลับหลังก็นินทากันน่ะ เข้าใจไหม คือมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ลับหลังหันหน้าคือ ลับหลังก็คือคนเนี้ยออกไปทำงาน คนที่อยู่ในห้องสแตนบายก็จะนินทาคนที่ไม่อยู่ อะไรเงี้ยค่ะ ไอ้คนของเราที่เป็น buddy เราที่เป็นน้องใหม่เข้ามาพร้อมเราอะ ตอนนั้นยังไม่ออกไป เขาก็จะคุยถมอะว่าเราก็ได้เยอะนะ โน่นนี่นั่น แข่งกัน พูดแดกกันไปแดกกันมา แต่เราไม่รู้เรื่องเขาหรอก เขาแดกกันเอง เขาคุยกัน เขาไปโม้คุยลับหลังเรานะว่าเราได้เยอะมาก ได้ทิปเยอะมาก อะไรเงี้ย ซึ่งพอสองคนนั้นออกไปแล้ว คนที่พาเรามาแล้วก็ buddy เราออกไปแล้ว อีคนผอมนี่ก็คือมาถามเรา ไหนเขาบอกว่าเธอได้นู่นนี่นั่นได้เงินเท่านั้นเท่านี้ อ๋อเปล่า นี่ก็ถ่อมตัวเนี่ยเปล่า นี่ไม่ได้หวังอะไรหรอก ได้ เป้าหมายไม่ได้เยอะขนาดนั้น แค่มีเงินส่งไทย มีงานทำ มีลูกค้า ได้รอบ ได้งาน ได้ทิปนิดหน่อยก็อยู่ได้แล้ว ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมาก ไม่ได้ อะไรมากหรอก ไม่ได้ได้เยอะ ไม่ได้เยอะหรอก อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ เวลามันนานแล้วทุกคน มันหลายนาทีแล้ว ก็คือเรื่องราว ทุกวันนี้เรา ก็มีปัญหากับคนนี้แหละไอ้อ้วนอ้วนดำเตี้ยเตี้ยอ้วนดำนี่แหละ ก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าพัดลมมาทุกคน ที่ซื้อพัดลมมาแล้วเขาไม่จ่ายเงินช่วย แล้วเขาก็หาด่าเราทะเลาะกันจนทุกวันนี้ก็ไม่คุยกัน ทุกวันนี้เราอยู่ที่ร้านเราก็ไม่คุยกับใคร เรื่องงานคุยได้ทุกเรื่องงานคุยได้ แต่ไอ้อ้วนดำคนเนี้ยไม่คุย ไม่คุยจะ2 เดือนละทุกคนนะ เดี๋ยวจะวันหลังจะมาเล่าจะมาระบายอะไรอะไรฟังใหม่นะคะทุกคนถ้าอยากรู้เรื่องนะแต่ว่าที่เกาหลีแบบนี้ปัญหาในร้านมีทุกร้านค่ะทุกคน มีทุกร้านอิจฉาริษยามันมีทุกร้านค่ะ แต่ก็อยู่ยังไง แต่นี่ก็ปลงแล้วคือ เรามาทำงานเรามาหาเงิน เราไม่ได้เพื่อนไม่ได้มีผลต่อชีวิตเรา เราตราบใดที่เราบอสโอเคกับเรา เราบอสจ่ายเงินเราจบ เพื่อนเราไม่แคร์เราไม่ต้องคบนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ที่ฟังจนจบนะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่า <laughs> มันสนุกมันมีหลายเรื่องหลายราวมากทุกคนปัญหาในร้านเนาะไหนจะปัญหากับลูกค้าเอ่ยไหนจะปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Good night ค่ะทุกคน บ๊ายบาย